สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ 9 กันยา 2563 นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ ปรับไปทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันค่ะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ซึ่งราคาทองมีการปรับตัวลดลงเนื่องจากค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้นนะคะ จึงทำให้ราคาทองมีการปรับตัวลดลงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ 9 กันยา 2563 ตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:24 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5% ขายออกอยู่ที่ 28,650 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,550 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 29,150 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,030 บาท 84 สตางค์ค่ะ และสปอตโกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1928.40 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1927.516 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ลดลง 0.22% ค่ะ แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดที่ 31.398 เพิ่มขึ้น 0.01% ค่ะ ค่าเงินบาทก็มีการแข็งค่าขึ้นนะคะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ของแต่ละประเภทนะคะ จะมีครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือว่า 50 ตังค์นะคะ และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะราคาที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับรุ่นและอยู่กับลายนะคะ